ยินดีต้อนรับสู่ช่องมาฟังนิยาย Chanel กับเรื่องศิษย์พี่ใหญ่ของข้า เมื่อครู่นี้ข้าล่วงเกินศิษย์พี่ให้ขุ่นเคืองใจ ขอศิษย์พี่โปรดใจกว้างให้อภัยข้าด้วยเถิดเจ้าค่ะ หลี่ฉางโซ่วนั่งอยู่ที่ด้านหน้าของปากน้ำเต้ายักษ์ด้วยใบหน้านิ่งสงบขณะมองไปที่โยชินเสวียนหยาซึ่งกำลังก้มศีรษะลงต่อหน้าเขา แม้จะอยากพร่ำบ่นกลด่าแต่เขาก็ไม่อาจเอ่ยวาจาได้หลี่ฉางโซ่วรู้สึกว่าสายตาของคนอื่นๆที่จับจ้องมาที่เขาไม่ได้เต็มไปด้วยความไม่พอใจดังที่เคยเป็นมาก่อนหน้านี้อีกต่อไป แต่กลับเต็มไปด้วยความสงสารและเห็นอกเห็นใจแทนที่ ฉางโซ่วเซียนจิ๋วจิ๋วกระแอมไอออกมาก่อนจะกล่าวอย่างจริงใจและจริงจังว่านี่ต้องเป็นจิตมาแน่บางทีอาจเป็นผลมาจากการที่เจ้าเก็บตัวฝึกบำเพ็ญอยู่กับอาจารย์ของเจ้าบนภูเขาลูกนั้นตลอดทั้งปี ศิษย์พี่ฉางโซ่วหยวนชิงเอ่ยขึ้นมาจากด้านข้างของหลี่ฉางโซ่วพร้อมกับยื่นขวดโอสถมาให้หนึ่งขวดพลางกระซิบว่านี่คือโอสถสำหรับชำระล้างจิตใจให้กระจ่างใสและเพิ่มสมาธิมุ่งมั่นขึ้นมาได้บางทีมันอาจเป็นประโยชน์ที่จะช่วยทำให้อาการของศิษย์พี่ดีขึ้นได้ขอรับ ขอบใจเจ้าข้าซาบซึ้งใจนัก หลี่ฉางโซ่วยิ้มกระดากดูเหมือนว่าหยวนชิงจะเข้าใจในทันทีว่าเกิดอันใดขึ้นจึงเปลี่ยนหัวข้อสนทนาอย่างชำนาญ หลี่ฉางโซ่วจึงอาศัยโอกาสนี้สังเกตดูปฏิกิริยาของคนอื่นๆอีก 2-3 คนต่อไป อวี่เหวินหลิงไม่สนใจเรื่องตลกเล็กๆนี้เขายังคงนั่งอยู่ที่เดิมเงียบๆและหลับตาทำสมาธิอย่างสงบนิ่งเต็มที่ หลิวเยี่ยนเอ๋อมองเขาด้วยสายตาที่ฉายแววเห็นอกเห็นใจ ส่วนหวางฉีก็มองเขาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยอารมณ์อันท่วมท้น เขากำลังคิดว่าศิษย์พี่ผู้นี้มีคุณสมบัติในการฝึกฝนธรรมดาและยังอาจตกเป็นเหยื่อของจิตมารเช่นนั้นในภายหน้าย่อมเป็นการยากที่จะหาคู่บำเพ็ญเต๋าที่จะฝึกฝนร่วมกันภายในสำนักตู้เซียนได้ เป็นเรื่องปกติธรรมดาภายในสำนักตู้เซียนที่จะหาคู่บำเพ็ญเต๋ามาจะฝึกฝนร่วมกัน หลังจากที่หยวนชิงพูดคุยทักทายไม่กี่คำพอเป็นพิธีแล้ว เขาก็เดินไปที่ด้านหลังน้ำเต้าสุรา จากนั้นหวางฉีก็ริเริ่มที่จะเข้ามาพูดคุยกับหลี่ฉางโซ่วหลี่ฉางโซ่วตอบกลับด้วยยิ้มบางอยู่ตลอดเวลาโดยไม่เอ่ยอันใดมากนัก เขารู้สึกว่านอกจากหยวนชิงแล้วศิษย์คนอื่นๆในรุ่นเดียวกันกับเขาที่อุทิศตนเพื่อฝึกบำเพ็ญเต๋ากันอย่างเต็มที่นั้น ถึงจะนับว่าพวกเขาสูงวัยแต่ความคิดจิตใจของพวกเขาก็เรียบง่ายไร้เดียงสามากอย่างคาดไม่ถึงจริงๆ ใช่แล้วพวกเขาเหล่านี้ล้วนเป็นศิษย์ชั้นยอดในบรรดาศิษย์รุ่นเดียวกันและใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการฝึกบำเพ็ญเพียรจึงไม่มีโอกาสในการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนมากเท่าใดนัก ในไม่ช้าความวุ่นวายโกลาหลเล็กน้อยนี้ก็สิ้นสุดลงอย่างรวดเร็ว เวลาผ่านไปสักพักหนึ่งความเงียบสงบก็คืนกลับมาสู่น้ำเต้าสุราอีกครั้ง เวลานี้ทุกคนยังคงนั่งสมาธิในขณะที่หลี่ฉางโซ่วหยิบม้วนตำราไม้ไผ่ขึ้นมาและอ่านมันอย่างเพลิดเพลินอีกครั้ง โดยที่สติอารมณ์ของเขาไม่ได้รับผลกระทบแต่อย่างใด เซียนจิ๋วจิ๋วกำลังนั่งขัดสมาธิและกอดอกอยู่ที่ด้านหน้าของน้ำเต้าสุรา นางกำลังจมอยู่ในภวังค์แห่งความคิดลึกซึ้งเช่นกัน ด้วยกำลังคิดว่าจะช่วยหลี่ฉางโซ่วให้พ้นจากจิตมารของเขาและกลับมาฝึกบำเพ็ญต่อไปอย่างมีความสุขได้อย่างไร สามารถใช้เสน่ห์สตรีได้หรือไม่รักษาอาการป่วยด้วยพิษได้หรือไม่ ทันใดนั้นเซียนจิ๋วจิ๋วก็ก้มหน้าลงมองดูหน้าอกที่พองตัวของนาง จากนั้นเสียงหัวเราะแปลกๆก็ระเบิดออกมา นางคิดจะเสริมสร้างตัวตนใหม่ให้กับหลี่ฉางโซ่ว ทว่าในขณะนั้นหลี่ฉางโซ่วไม่ได้สนใจอะไรมากนัก นี่เป็นเพียงวิธีการที่ใช้เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้อาจารย์อาจิวตรวจสอบและค้นพบระดับการฝึกบำเพ็ญและศักยภาพที่แท้จริงของเขา เขาจะต้องใส่ใจรายละเอียดเล็กน้อยเหล่านี้ตลอดการเดินทางที่เหลือต่อไป ไม่ว่าจะอย่างไรการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนั้น ย่อมไม่ใช่เรื่องยากสำหรับหลี่ฉางโซ่วศิษย์พี่ฉางโซ่วทันใดนั้นก็มีเสียงเรียกจากทางด้านหลังของเขา หลี่ฉางโซ่วจึงหันหน้าไปมองและเห็นใบหน้าสำนึกผิดของโยชินเสวียนยา แม้ว่าหลี่ฉางโซ่วปรารถนาจะกล่าวออกมาจริงๆว่าโปรดรักษาความยับยั้งชั่งใจและความภาคภูมิใจที่สตรีน้ำแข็งควรมีเอาไว้ด้วยเถิดทว่าสุดท้ายเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นใดนอกจากแย้มยิ้มเล็กน้อย แล้วโบกมือให้นางเพื่อบอกว่านางไม่จำเป็นต้องพูดอะไรอีก แล้วก็หันศีรษะกลับมาอ่านม้วนตำราต่อไป โยฉินเสวียนยาเม้มปากในขณะที่ดวงตาฉายแววสำนึกผิดของนางยังไม่จางหายไปแต่อย่างใด และด้วยปราณสัมผัสรับรู้หลี่ฉางโซ่วก็ตรวจจับได้ว่าหยวนชิงผู้ซึ่งกำลังหลับตาอยู่ข้างหลังเขา พลันขมวดคิ้วเล็กน้อย2 วันต่อมา ดินแดนเทวบุรพาซึ่งมีอาณาเขตกว้างใหญ่ มีประชากรเบาบางค่อยๆถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง ตลอดการเดินทางนั้นน้ำเต้าขนาดใหญ่นี้ได้โบยบินไปท่ามกลางหมู่เมฆและหมอก ทั้งกลางวันและกลางคืนโดยไม่ได้หยุดพัก ในที่สุดก็พุ่งไปที่ชายแดนตะวันตกเฉียงเหนือแห่งดินแดนเทวอุดร หลี่ฉางโซ่วไม่ได้ฝึกบำเพ็ญมาตลอดการเดินทาง แต่กลับมุ่งความสนใจไปยังบริเวณพื้นที่เล็กๆรอบกาย และยังสามารถจับภาพเงาร่างต่างๆที่ลอยผ่านท้องฟ้าเป็นครั้งคราว โชคดีที่พวกเขาไม่พบอุปสรรคใดๆระหว่างทางเลย จิ๋วจิ๋วเหยียดร่างของนางออกไปและน้ำเต้ายักษ์เริ่มชะลอตัวลงอย่างช้าๆและบินลงไปที่ภูเขาสูงตระหง่านเบื้องล่าง เซียนจิ๋วจิ๋วอ้าปากหาวก่อนจะตะโกนบอกผู้คนที่อยู่เบื้องหลังว่าทุกคนจงระวังพวกเรากำลังจะเข้าสู่เขตชายแดนแล้ว พวกเจ้าทั้งหมดจงฟังให้ดี ดินแดนเทวอุดรไม่ใช่สถานที่ที่ปลอดภัย คราวนี้พวกเจ้ามาที่นี่เพื่อฝึกฝนหาประสบการณ์ จงอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงเพื่อแลกทรัพยากรล้ำค่าและสมุนไพรต่างๆ ถัดจากนี้ข้าจะพาเจ้าไปยังจุดเข้าสู่ดินแดนเทวอุดรจงจำสถานที่นี้เอาไว้ให้ดีหากพวกเจ้าต้องการมาที่ดินแดนเทวอุดรนี้ด้วยตัวเองในภายหน้า จงอย่าได้บุ่มบ่ามอเข้ามาอย่างเด็ดขาด เหล่าศิษย์ทั้งห้าต่างลุกขึ้นยืนพร้อมกัน แล้วประสานมือโค้งคารวะให้เซียนจิ๋วจิ๋วก่อนจะกล่าวอย่างพร้อมเพรียงกันว่า พวกเราเข้าใจแล้วท่านอาจารย์อา จิ๋วจิ๋วพยักหน้าอย่างพอใจ หลิวเยี่ยนเอ๋อถามเสียงเบาว่าอาจารย์อา ดินแดนเทวอุดรเป็นหนึ่งในสี่ดินแดนหลักไม่ใช่หรือเจ้าคะ แล้วเหตุใดถึงมีทางเข้าหรือเป็นเพราะไอพิษที่นี่สามารถกลายเป็นค่ายกลเวทตามธรรมชาติได้หรือเจ้าคะ จิ๋วจิ๋วกระตุกมุมปากและกล่าวอย่างสงบว่าผู้ใดจะรู้เล่าพวกเจ้าอธิบายให้นางฟังสิ หยวนชิงที่อยู่ทางด้านหลังจึงกล่าวด้วยรอยยิ้มว่าสำหรับผู้บำเพ็ญในขอบเขตคืนกลับอนัตตาที่มีความรู้เกี่ยวกับวัฏจักรแห่งสวรรค์นั้น พวกเขาจะต้านทานไอพิษในดินแดนเทวอุดรได้ไม่ยากเลย สิ่งที่ลำบากที่สุดของที่นี่คือแมลงพิษและพืชพิษที่เกิดจากไอพิษ รวมถึงสัตว์ร้ายและสัตว์มีพิษที่ปรากฏขึ้นทุกหนทุกแห่งซึ่งจะจัดการพวกมันได้ยากมาก ไม่เห็นเกี่ยวกับคำถามเลย จิ๋วจิ๋วกรอกตาแล้วดุหยวนชิงนางถามว่าเหตุใดถึงมีทางเข้าแล้วเจ้าตอบอันใดกัน หยวนชิงยิ้มกระดากและทำได้เพียงก้มศีรษะประสานมือคารวะเท่านั้น ทันใดนั้นอวี่เหวินหลิงก็กล่าวอย่างเคร่งขรึม เพราะเผ่าปีศาจ ใช่แล้วเพราะเผ่าปีศาจแม่ทัพร่างใหญ่รอบรู้ทีเดียว จิ๋วจิ๋วก้มศีรษะลงควบคุมน้ำเต้าขนาดใหญ่ให้ร่อนลงไปในหุบเขาภายในเขตภูเขาจากนั้นจึงกล่าวอย่างจริงจังว่ามนุษย์ได้รวมตัวกันในดินแดนเทวทักษิณและปล่อยให้ดินแดนเทวอุดรเป็นเผ่าพันธุ์จอมเวทและผู้วิเศษในยุคโบราณมีปรมาจารย์ปราชญ์2-3 คนตัดขาทั้งสี่ของเต่าดำ 1. ขอบเขตเซียนเทียนออกเพื่อสร้างเป็นเสาสวรรค์ใช้ค้ำจุนท้องฟ้าที่กำลังพังทลายลงมา เต่าดำโกรธแค้นและไม่พอใจอย่างยิ่ง ดังนั้นมันจึงใช้ร่างกายที่ใหญ่โตและพลังเวทที่ไร้ขอบเขตเพื่อเปลี่ยนเป็นไอพิษในดินแดนเทวอุดร ซึ่งยังคงอยู่มายาวนานไม่อาจสลายไปได้จนถึงทุกวันนี้ และหากพวกเจ้ามองไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือ นั่นหาใช่เมฆฝนไม่ หลายคนมองไปทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือพร้อมๆกันในเวลานี้พวกเขากำลังเกือบจะลงไปในภูเขาแล้ว และทันใดนั้นพวกเขาก็เห็นคลื่นเมฆสีเทาดำปกคลุมไปทั่วท้องฟ้า เป็นหมู่เมฆขนาดใหญ่ที่กว้างไกลไร้ขอบเขต จิ๋วจิ๋วกล่าวต่อไปว่า ไอพิษให้กำเนิดแมลงพิษและพืชมีพิษมากมาย ซึ่งทำให้สิ่งมีชีวิตธรรมดาไม่กล้าเข้าใกล้ และเมื่อไม่นานมานี้สถานที่แห่งนี้ก็ได้กลายเป็นแหล่งเพาะพันธุ์บุปผาและผลไม้แปลกๆมากมายรวมถึงสัตว์ร้ายมีพิษหลายประเภท แม้แต่เซียนเทียนที่มาที่นี่ก็ยังไม่กล้าเข้าไปในส่วนลึกของดินแดนนี้ หลังสงครามจอมเวทปีศาจส่วนที่เหลือของเผ่าจอมเวทก็ถูกเนรเทศให้มาอยู่อย่างอิสระที่นี่ พวกเขาไปที่เขตทางเหนือสุดของดินแดนเทวอุดร ที่นั่นมีอากาศเย็นเยือกและเต็มไปด้วยหิมะ ส่งผลให้มีแมลงและปีศาจไม่มากนัก พวกเขาพยายามอย่างหนักเพื่อเอาชีวิตรอดที่นั่น แต่ว่ากันว่าพวกเขาก็กำลังใกล้จะสูญพันธุ์แล้ว ช่างน่าอนาจใจนักปีศาจที่เก็บสะสมความเกลียดชังที่ฝังลึกต่อเผ่าพันธุ์จอมเวทรวมถึงปีศาจที่ถูกผู้บำเพ็ญมนุษย์ขับไล่ต่างก็มารวมตัวกันที่ดินแดนเทวอุดรด้วยเช่นกัน ครั้นเมื่อเวลาผ่านไป เขตแดนแคบๆแห่งนี้ก็แผ่ขยายออกไปหลายหมื่นลี้จากตะวันออกสู่ตะวันตก และกลายเป็นสถานที่หลบภัยที่สำคัญที่สุดของเหล่าปีศาจ เมื่อแนะนำมาถึงจุดนี้แล้วจิ๋วจิ๋วก็มองสำรวจสีหน้าของเหล่าศิษย์และพบว่านอกจากหลี่ฉางโซ่วแล้วคนอื่นๆก็ล้วนมีท่าทางค่อนข้างตื่นกลัว ได้ผลไม่เลวแฮะดีพวกเขาจะได้พยายามให้หนักขึ้น จิ๋วจิ๋วดอลิ้นแล้วยิ้มพลางกล่าวด้วยเสียงต่ำว่า ดูเทือกเขารอบๆตัวพวกเจ้าสิรู้หรือไม่ว่ามีปีศาจใหญ่และปีศาจโบราณกี่ตัว พวกมันบางตัวมีพละกำลังที่น่าสะพรึงกลัวยิ่ง และยังชอบกินเหล่าผู้บำเพ็ญมนุษย์เป็นของหวานของพวกมันอีกด้วย ทันใดนั้นบรรดาศิษย์ทั้งหลายต่างก็ยิ่งหวาดผวามากขึ้น แต่หลี่ฉางโซ่วก็ยังคงพยักหน้าอย่างสงบแล้วก้มหน้าต่อไป ในที่สุดจิ๋วจิ๋วก็รู้สึกเบื่อจึงชี้ไปที่ก้นน้ำเต้าแล้วกล่าวต่อไปอย่างไร้อารมณ์ว่า เมืองที่อยู่เบื้องล่างพวกเราเป็นหนึ่งในทางเข้าและออกของดินแดนเทวอุดรที่เหล่ายอดฝีมือเผ่าพันธุ์มนุษย์ของเราได้ทุ่มเทอย่างหนักเพื่อสร้างมันขึ้นมา ว่ากันว่าสงครามกับเหล่าปีศาจนั้นได้สงบศึกลงในช่วงหลายพันปีมานี้เช่นกัน แต่ก็ไม่รู้ว่าเมื่อใดจะเริ่มต้นต่อสู้กันใหม่อีกครั้ง เมื่อเข้าไปในเมืองแล้วข้าจะพาพวกเจ้าไปซื้อยันไล่ไอพิษและโอสถขจัดพิษ ความจริงแล้วพวกเราก็มีสิ่งเหล่านี้ในสำนักของเราเช่นกัน แต่เนื่องจากมีกฎเน่าๆบางอย่างซึ่งใครบางคนที่ข้าไม่รู้จักกำหนดขึ้นมาข้าจึงจำต้องปล่อยให้พวกเจ้าไปสัมผัสกับชีวิตของผู้บำเพ็ญอิสระและข้าจะสอนวิธีการซื้อขายแลกเปลี่ยนให้พวกเจ้า จงจำไว้ว่าพวกเจ้าไม่สามารถขึ้นบินไปบนท้องฟ้าเหนือเมืองนี้อย่างไม่ระวังได้ มีผู้บำเพ็ญระดับสูงหลายคนคอยเฝ้าดูอยู่ที่นี่และพวกเขาต้องคอยเฝ้าระวังดูแลผู้บำเพ็ญคนอื่นๆ และจากนี้พวกเราก็จะลงจอดที่เนินเขาทางทิศตะวันออกเฉียงใต้และเดินผ่านเส้นทางบนภูเขาซึ่งห่างจากที่นั่นไปไม่ไกลนัก จากนั้นศิษย์ทั้งห้าล้วนประสานมือคารวะและน้อมรับคำสั่งรวมถึงคำเตือนทั้งหมดของจิ๋วจิ๋วเอาไว้ในใจ เมืองนี้อยู่ในหุบเขาทั้งสองด้านของหุบเขานี้ด้านหนึ่งเป็นหน้าผาชันและอีกด้านเป็นหน้าผาหินสูงชันมีถ้ำที่ถูกเจาะลึกเข้าไปบนหน้าผาและหน้าผาหินเหล่านี้ซึ่งมีทางเดินและบันไดอีกด้วย ทั่วทั้งหุบเขานี้เต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้างประเภทต่างๆมากมายซึ่งดูไม่เป็นระเบียบเท่าใดนักเมื่อมองจากระยะไกล มีตำหนักและเจดีย์สูงตระหง่านมากมาย ส่วนใหญ่มีโครงสร้างที่ทำจากไม้และดินทั้งเมืองนี้ไม่มีแผนผังใดๆมีเพียงทางเดินแคบๆที่พวกเขาแทบจะไม่อาจผ่านไปได้ และแน่นอนว่าผู้บำเพ็ญส่วนใหญ่บินไปในท้องฟ้าได้โดยไม่ต้องเดิน จะเห็นได้ว่าจริงๆแล้วมีผู้บำเพ็ญหลายคนมาที่ดินแดนเทวอุดร และมีผู้คนมากมายสัญจรผ่านสถานที่นี้ ดังนั้นผู้บำเพ็ญจำนวนมากจึงตั้งแผงลอยบนยอดอาคารไม้หรือดินของตนจึงสามารถพบสมุนไพรและสมบัติต่างๆมากมายที่ผลิตในดินแดนเทวอุดรได้ที่แผงขายของเหล่านี้ และแน่นอนว่าสมุนไพรและสมบัติเหล่านี้ส่วนใหญ่ล้วนประทับตราคำว่าพิษเอาไว้ จิ๋วจิ๋วคุ้นเคยกับพื้นที่นี้แล้ว นางเรียกเมฆขาวออกมาและนำบรรดาศิษย์ทั้งห้ารวมถึงอวี่เหวินหลิงไปรอบเมืองนางเปรียบเทียบแผงลอยต่างๆทั้งซ้ายและขวาก่อนจะบอกให้พวกเขานำศิลาวิญญาณออกไปซื้อโอสถและยันคุณภาพสูงต่างๆในราคาไม่แพง เหตุใดเจ้าหนูผู้นี้ไม่เคลื่อนไหวใดๆเลย จิ๋วจิ๋วเหลือบมองหลี่ฉางโซ่วซึ่งยืนอยู่ข้างหลังนางกำลังพายไล่มือไปไว้ทางด้านหลังของเขานางพลันถอนหายใจเล็กน้อยก่อนโยนกระเป๋าเงินข้ามไหล่ของนางไปให้หลี่ฉางโซ่วกระเป๋าเงินชนิดนี้เป็นคลังเวทจัดเก็บที่ใช้เก็บสมบัติเวทธรรมดา โดยปกติแล้วพวกมันถูกใช้เพื่อเก็บศิลาวิญญาณตามจำนวนที่กำหนดแน่นอนเอาไว้ จากนั้นจิ๋วจิ๋วก็บ่นกระปอดกระแปดออกมาว่าข้ารู้ว่าอาจารย์ของเจ้าไม่มีอะไรให้เจ้ามากนักข้าก็ไม่เข้าใจเลยว่าเหตุใดเขาถึงอยากปกป้องยอดเขาหยกน้อยแห่งนั้นมากนักเจ้าต้องเตรียมโอสถขจัดพิษและยันไล่ไอพิษ รีบไปซื้อเสียอย่ามัวต้วมเตี้ยมรีบไปจัดการเร็วเข้า หลี่ฉางโซ่วชะงักงานเขาเงยหน้าขึ้นมองท่านอาจารย์อาผู้ไม่ชอบแต่งตัวที่อยู่ต่อหน้าเขา และเผยรอยยิ้มอบอุ่นอ่อนโยนออกมาทันที โดยปกติแล้วรอยยิ้มเช่นนี้จะมีเพียงอาจารย์และศิษย์น้องหญิงของเขาจะได้เห็นเท่านั้น เขาแค่อยากจะอธิบายว่าเขาได้เตรียมทุกอย่างเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว แต่ก่อนที่เขาจะทันได้เอ่ยอันใด อีกก็มีมือเรียวยื่นออกมาข้างๆเขามือนั้นถือกองกระดาษยันสีเหลือง และยังมีขวดกระเบื้องอวบอ้วนอีก2 ขวด เป็นนางสาวน้อยในชุดสีแดงเพลิงที่มีกระบี่เล่มใหญ่สะพายอยู่ด้านหลัง โยชินเสวียนอย่าหันไปมองและเอ่ยอย่างสงบเท่าที่จะทำได้ว่า รับไปเถิดเจ้าค่ะถือเป็นการขออภัยศิษย์พี่ในเรื่องก่อนหน้านี้ ขณะกล่าวนั้นนางก็ดีดนิ้วใช้เวทที่เชี่ยวชาญส่งโอสถและยันต่างๆเข้าไปในมือของหลี่ฉางโซ่วโดยตรงทันที จากนั้นนางก็หันหลังกลับและเดินสำรวจไปตามแผงขายของข้างๆทำเสมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลี่ฉางโซ่วรู้สึกขบขันเล็กน้อยขณะที่เขารับของจากนางโดยไม่เอ่ยวาจาใด ภูเขาน้ำแข็งคนนี้ช่างไม่คู่ควรกับชื่อของนางเลยจริงๆ 1. เต่าดำหรือเต่าเสวียนหรือเสวียนอู่เป็นหนึ่งในสี่สัตว์เทพของจีน ฝากกดติดตามกดไลค์ช่องมาฟังนิยาย Chanel ด้วยนะครับ